สวัสดีค่ะ พบกับครัวแม่น้องนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะจะมีข่าวเรื่องที่มีนักศึกษาต่างชาตินะคะนำผลของต้นตีนเป็ดน้ำค่ะ นี่คือผลของต้นตีนเป็ดน้ำนะคะ ไปรับประทานค่ะนะคะ แล้วก็เกิดอันตรายนะ เดี๋ยววันนี้แม่น้องจะพามาทำความรู้จักกับต้นไม้ในสกุลวงเดียวกับต้นตีนเป็ดน้ำนะคะ นี่ลูกตีนเป็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากต้นตีนเป็ดก่อนนะคะ ต้นตีนเป็ดเนี่ยสามารถแบ่งย่อยๆ ที่เพื่อนๆรู้จักกันก็จะมี 1 ต้นตีนเป็ดเฉยๆค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่าพญาสัตบรรณหรือต้นสัตบรรณ ตามรูปนะคะ ข้อแตกต่างของเขาคือต้นพญาสัตบรรณเนี่ยหรือต้นตีนเป็ดเนี่ยเขาจะต้นสูงใหญ่กว่าต้นตีนเป็ดสายพันธุ์อื่นนะคะ แล้วก็ดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมแรง ใช้คำพูดว่ากลิ่นหอมแรงแล้วกันนะคะ จะบอกว่าเหม็นก็ไม่เชิงเพราะบางคนก็ว่าหอมนะคะ ในส่วนตัวของแม่น้อง ถ้าดมไกลๆก็หอมอยู่ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างหอมแรงมากนะคะ
ดอกตีนเป็ดมักจะออกในช่วงฤดูหนาวประมาณเดือนตุลาคมถึงธันวาคม บางคนไม่ชอบกลิ่นของดอกตีนเป็ด ได้กลิ่นแล้วเกิดอาการคลื่นเหียน อาเจียน หรือวิงเวียนศีรษะ ลักษณะทั่วไปของต้นตีนเป็ด เป็นไม้ยืนต้นสูง 15-35 เมตร เปลือกต้นสีเทาอ่อน หรือเทาอมเหลืองค่อนข้างหนา แตกกิ่งออกรอบข้อ มีน้ำยางขาว ใบเดี่ยว เรียงรอบข้าง ข้างละ 6-9 ใบ กว้าง 2-6 เซนติเมตรนะคะ ยาว 5-18 เซนค่ะ ปลายทู่กลม หรือเว้าเล็กน้อย ดอกช่อออกเป็นกระจุกที่ปลายกิ่ง กลีบดอกสีขาว แกมเหลือง ผลเป็นฝัก ออกเป็นคู่ รูปกลมยาว สรรพคุณของต้นตีนเป็ดนะคะ ส่วนต่างๆของต้นตีนเป็ดมีสรรพคุณ เปลือกต้นมีรสขมช่วยเจริญอาหาร แก้บิด แก้ท้องเสีย สมานลำไส้ แก้ไข้หวัด รักษามาลาเรีย รักษาหลอดลมอักเสบ ขับเลือดและของเสีย สามารถนำมาต้มอาบเพื่อรักษาอาการผื่นคันได้ ในส่วนของดอกเนี่ยจะช่วยแก้ไข้ ตัวร้อน และสารสกัดจากดอก มีน้ำมันหอมระเหย สามารถใช้ไล่ยุงได้ ใบสามารถใช้ชงดื่มรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ส่วนยาง ใช้ภายนอกสำหรับรักษาแผล แผลเปื่อยมีหนอง ช่วยทำให้แผลแห้งเร็ว บรรเทาอาการปวดข้อค่ะ ต้นตีนเป็ดมีพิษหรือไม่ ตีนเป็ดนี้คือต้นพญาสัตบรรณนะคะ ที่ส่งกลิ่นฉุนในช่วงฤดูหนาวไม่ได้มีพิษร้ายแรง ส่วนดอกของมันมีน้ำมันหอมระเหยหลายชนิด ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดกลิ่นหอมหวานเมื่อได้กลิ่นตอนเจือจาง แต่เมื่อมีปริมาณเข้มข้นมากขึ้น จะออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทในการทำงานหนักขึ้น จนสามารถทำให้ปวดศีรษะ เวียนศีรษะได้ อีกทั้งยังกระตุ้นให้ผู้แพ้กลิ่นสารจำพวกนี้มีความอยากจะอาเจียน คนที่แพ้กลิ่นดอกต้นตีนเป็ดมักจะแพ้กลิ่นดอกราตรีด้วย เนื่องจากในดอกไม้ทั้งสองชนิดมีสารประกอบกลุ่มเดียวกัน อาการที่เกิดจากการแพ้กลิ่นของดอกตีนเป็ดมักไม่รุนแรง และไม่เป็นอันตราย จะแตกต่างจากพิษที่เกิดจากต้นตีนเป็ดน้ำ ซึ่งเป็นพิษในวงเดียวกัน ชื่อคล้ายกันจนหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ คือต้นตีนเป็ดน้ำค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือตีนเป็ดทะเลค่ะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กกว่า ต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณนะคะ สูงประมาณ 15 เมตร มีน้ำยางสีขาว ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปไข่ หรือรูปขอบขนานแกมใบหอก ดอกช่อออกที่ปลายกิ่ง กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดสีขาว ตรงกลางดอกสีเหลือง ผลสดสีเขียว รูปกลม หรือรี ผิวเรียบ เมื่อสุกจะมีสีม่วงเข้ม ซึ่งจะแตกต่างจากผลต้นตีนเป็ดที่ออกเป็นฝัก หรือต้นพญาสัตบรรณนะคะ พิษจากต้นตีนเป็ดน้ำเกิดได้จากเนื้อผล เนื้อเมล็ด ใบ และน้ำยาง มีฤทธิ์ทำให้อาเจียน เป็นยาถ่าย เป็นยาระบาย ทำให้แท้ง เฉพาะส่วนน้ำยางทำให้เกิดอาการระคายเคือง หากเข้าตาอาจจะทำให้ตาบอดได้ ส่วนเนื้อในเมล็ดมีสารที่เป็นพิษได้แก่ เทเวทินบี เทโวบิโอไซด์ โดยออกฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุในปาก และกระเพาะอาหารทำให้อาเจียน ท้องเสีย ปวดศีรษะ ปวดท้อง หากรับประทานในปริมาณมาก แล้วต้องล้างท้องให้ทัน สารพิษจะถูกดูดซึมผ่านลำไส้และเกิดพิษต่อหัวใจ วิธีการรักษาเบื้องต้นให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด เพื่อทำการล้างท้องและรักษาไปตามอาการ นอกจากนี้ เมล็ดตีนเป็ดน้ำมีรสขม พบสารที่ออกฤทธิ์ต่อหัวใจที่เรียกว่าสารคาร์โบริน ซึ่งเป็นตัวยาที่มีโครงสร้างเดียวกับที่ใช้ในการกระตุ้นหัวใจ หากได้รับในปริมาณมากจะเกิดพิษ และรบกวนการเต้นของหัวใจสามารถทำให้เสียชีวิตได้ แม้ว่าต้นตีนเป็ดเนี่ยจะมีพิษร้ายแรงที่ฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่ต้นตีนเป็ดก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพหากใช้ได้ถูกวิธี เพราะเปลือกของต้นตีนเป็ดเมื่อนำมาต้มดื่มจะสามารถบรรเทาอาการไอ ลดไข้ ลดอาการหวัด ไปจนถึงแก้ท้องเสีย ขับพยาธิ และรักษาโรครักกระปิดรักกระเปิดได้ หากนำเปลือกของลำต้นตีนเป็ดมาบดหรือต้มอาบก็สามารถใช้ทารักษาแผลติดเชื้อเป็นหนองและป้องกันโรคเชื้อราบนหนังศีรษะได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ยางของลำต้นตีนเป็ดยังใช้ทารักษาแผลเน่าเปื่อย ใช้ผสมยาสีฟันเพื่อบรรเทาอาการปวดฟัน ผสมกับน้ำมันแก้ปวดหูและใช้เป็นยาบำรุงกระเพาะอาหาร และยังเป็นยาบำรุงร่างกายหลังมีไข้ได้อีกด้วย ส่วนพิษของต้นตีนเป็ดไม่ได้เข้าสู่ร่างกายกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ถึงกระนั้นการระมัดระวังการกินก็เป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับอีกต้นที่จะแนะนำให้รู้จักนะคะ คือต้นตีนเป็ดทรายค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกับต้นตีนเป็ดน้ำนะคะ หรือตีนเป็ดทะเลค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นตีนเป็ดทรายนะคะ เป็นไม้ต้นสูงประมาณ 5-15 เมตร ลำต้นเรือนยอดกลม เปลือกต้นสีน้ำตาลอ่อน ทุกส่วนมีน้ำยางสีขาว ใบตีนเป็ดทรายเป็นใบเดี่ยว สีเขียวเข้มเป็นมัน เรียงสลับ ออกรวมกันเป็นกระจุกแน่นที่ปลายกิ่ง ใบรูปไข่กับแกมขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ดอกตีนเป็ดทรายสีขาวออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็น5กลีบ ใจกลางดอกสีชมพู ปลายแยกเป็น5กลีบ ใจกลางดอกสีแดงอมชมพู กลีบดอกเมื่อตูมจะซ้อนกันเวียนเป็นเกลียว รูปสามเหลี่ยมหรือ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ปลายด้านหนึ่งจะยาวและแหลมกว่าอีกด้านหนึ่ง กลีบเลี้ยง 5 กลีบ ขนาดไม่เท่ากัน 2 กลีบด้านนอกใหญ่กว่า 3 กลีบด้านใน ออกดอกตลอดปี ส่วนผลของตีนเป็ดทราย รูปกลม สีเขียว ผิวเรียบ เมื่อแก่มีสีแดงเป็นมัน เมล็ดแข็งน้ำหนักเบา ส่วนที่ใช้เป็นยานะคะ จะมีใบเมล็ด เปลือกต้น ยาง ผลสดแล้วก็ดอกค่ะ ในส่วนของสรรพคุณตีนเป็ดทรายนะคะ ใบตีนเป็ดทรายใช้รักษาโรคผิวหนังกากเกลื้อน ทำให้อาเจียนและเป็นยาถ่าย เป็นยาขับพยาธิ เม็ดตีนเป็ดทรายใช้ระงับปวดโดยทำให้หลับ ใช้เบื่อปลา เนื้อในเมล็ดทำให้อาเจียน เป็นยาถ่ายทำให้แท้งได้ค่ะ ในฟิลิปปินส์ใช้เบื่อปลา น้ำมันจากเมล็ด ทาแก้คัน เป็นยาถูนวดให้ร้อนแดง เป็นยาฆ่าแมลง ในชวาใช้ทาแก้หวัด เปลือกต้นตีนเป็ดทราย แก้ไข้ ขับนิ่ว เป็นยาถ่าย เป็นยาแก้โรคนิ่ว แก้ไข้ ทำให้อาเจียน ยางจากต้นตีนเป็ดทราย เข้าตาจะทำให้ตาบอด ทำให้อาเจียน และเป็นยาถ่าย ผล ต้นตีนเป็ดสดนะคะ ผลสดตีนเป็ดทราย ในมาเลเซียใช้ขยี้ทารักษาโรคปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ เนื้อของผลทำให้อาเจียน ท้องเดิน ถ้ากินเข้าไปมากอาจจะเกิดอาการตายได้นะคะ ส่วนดอกตีนเป็ดทรายแก้ริดสีดวงทวารค่ะ ใบและผลมีสารที่เป็นพิษต่อหัวใจ ซึ่งจะเป็นพิษมากเมื่อถูกย่อย ในอดีตเคยใช้ยางของพืชชนิดนี้เป็นยาพิษเพื่อล่าสัตว์ เนื่องจากพืชในสกุลนี้เป็นพิษ ชื่อสกุลจึงมาจากสุนัขในนรกของเทพนิยายกรีก ในมาดากัสการ์ใช้เมล็ดของพืชชนิดนี้เป็นยาพิษค่ะ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดระหว่างต้นตีนเป็ดทรายและตีนเป็ดน้ำหรือตีนเป็ดทะเล คือใจกลางดอกตีนเป็ดทรายมีสีแดงอมชมพู ในขณะที่ใจกลางดอกต้นตีนเป็ดน้ำมีสีเหลือง และผลตีนเป็ดน้ำมีขนาดใหญ่กว่าผลของต้นตีนเป็ดทรายค่ะ แต่ทั้งสองชนิดนะคะก็คือต้นตีนเป็ดทราย หรือ อีกชนิดหนึ่งคือต้นตีนเป็ดน้ำหรือเราจะเรียกกันว่า ต้นตีนเป็ดทะเลค่ะ ก็มีพิษเหมือนกันนะคะ ทั้งสองต้นนี้มีอันตรายค่ะ มีสมควรนำลูกเขามารับประทานนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อถูกพิษต้นตีนเป็ดนะคะ ในกรณีที่ยังไม่ได้นำส่งโรงพยาบาลนะคะ เมื่อแรกหากรู้ว่าเราทานพิษเข้าไป ยังมีสติและหายใจได้เอง ให้หงายศีรษะเอาสิ่งแปลกปลอมเช่นอาหาร หมากฝรั่ง ฟันปลอม ออกจากช่องปากก่อน ในกรณีที่อาเจียน ให้ล้วงเอาอาเจียนออกมาด้วย และตามด้วยน้ำเปล่า 4-5 แก้ว เพื่อลดความเข้มข้นของสารพิษ หากไม่อาเจียน สามารถล้วงคอให้อาเจียนได้ และเก็บเอาอาเจียนไว้ให้แพทย์ตรวจที่โรงพยาบาลด้วย แต่หากผู้ป่วยเริ่มชักหรือหมดสติไม่รู้สึกตัว อย่าพยายามทำให้อาเจียน เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ และพยายามปั๊มหัวใจหรือผายปอด หากผู้ป่วยไม่หายใจหรือหัวใจหยุดเต้น หากไม่แน่ใจว่าได้รับสารพิษอะไรหรือต้องทำอย่างไร สามารถโทร 16690 นรินทร กระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอความช่วยเหลือได้
ทราบกันแล้วนะคะว่าตีนเป็ดน้ำ หรือ ตีนเป็ดทะเล อีกต้นหนึ่งที่เรียกว่าต้นตีนเป็ดทรายนะคะ รู้แล้วนะคะว่าต้นไหนเรียกอย่างไร ก็อันไหนที่เป็นพิษหรืออันตรายก็พยายามหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ วันนี้แม่น้องก็ลาไปกับข้อมูลดีๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดให้กำลังใจครัวแม่น้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ